สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้งาน ChatGPT เพื่อสร้างวิดีโอขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนมาเล่าให้ฟัง หรือเป็นคนมาพูดให้ฟังนะครับ โดยใช้ prompt แค่คำสั่งเดียวนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้เนี่ยคือเราจะใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า HeyGen นะครับ HeyGen HeyGen เนี่ยก็เป็นปลั๊กอินที่อยู่ใน ChatGPT Plus นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะใช้ได้เนี่ยก็ต้องสมัครสมาชิกเป็น ChatGPT Plus นะครับ วิธีการก็คือให้เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ไปที่ Plugin Store นะครับ เพื่อที่จะหานะครับ จากนั้นก็ search เลยครับคำว่า HeyGen อ่านี่นะครับ แล้วกด install นี้นะครับ ของผมเนี่ย install เสร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้ง่ายมากเลย พอ install เสร็จก็ปิดไปนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ให้เป็น HeyGen นะครับ ถ้าลงครั้งแรกเนี่ยเขาก็เลือกเลือกให้เราเองเลยนะครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับ ง่ายมาก ก็วิธีการใช้งานก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่นะ มันจะมีหลายวิธีนะครับในการใช้งาน วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือเราบอกให้กับตัว ChatGPT เนี่ยไปเลยว่าเราต้องการทำหัวข้ออะไรอ่าแต่ว่าตอนนี้ยังเป็นได้แค่ภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูง่ายๆเลยนะครับสมมุติผมอยากจะทำวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตนะครับอ่าผมก็จะใช้ prompt นะครับ use plugin to create a video with a topic อ่าผมก็ใส่ topic เข้าไป สมมุติผมอยากให้เขาพูดถึงเรื่อง carbon credit and the future อย่างนี้นะอ่าก็ enter ไปนะครับอ่ะแต่เราไม่ต้องการอะไรมากนะครับ เราก็บอกว่า please use your existing knowledge อ่าแล้วก็เราไม่เลือกคนนะ no preference คืออะไรมาก็ได้ เราอยากสร้างให้มันเร็วที่สุดอย่างนี้นะครับ โอเค มาละเอ่อ ChatGPT ก็จะสร้างสคริปต์ให้เราเองนะครับ จากนั้นถึงค่อยใช้ plugin นะ อ่า ตรงนี้นะครับก็คือใช้ plugin ละ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็น knowledge ที่ ChatGPT มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ Carbon Credit เนี่ยเขาก็จะเล่าอธิบายฟังสั้นๆนะ ซึ่งก็เป็นวิดีโอสั้นๆ เพราะว่าเราใส่ไปแค่ prompt นิดเดียวแล้วก็ไม่ได้ละเอียดเยอะนะครับ เขาก็จะเอาเนี่ยไอเนี้ยเนื้อหาตรงนี้นะครับ ไปใส่ให้เป็น prompt ของตัวเอ่อ HeyGen เพื่อที่ไปสร้างวิดีโอขึ้นมา เขาบอกว่าเราจะสามารถดูวิดีโอก็คลิกตรงนี้นะครับ ดูวิดีโอ มันก็จะเปิดขึ้นมาแล้วก็กำลัง generate อยู่นะครับต้องรอแป๊บหนึ่งเหมือนกัน เอาละครับ generate เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกดูได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิดีโอที่ generate ขึ้นมาโดยใช้สคริปต์เมื่อกี้นะ
Carbon credits are a key component in global efforts to combat climate change. By allowing companies and individuals to offset their carbon emissions, these credits play a crucial role in funding renewable energy and forest conservation projects. As we move towards a more sustainable future, the importance of carbon credits is expected to grow, encouraging innovation industries worldwide.
โอเค โอเค สังเกตดูนะครับ ก็คือการพูดจาเนี่ยของตัวผมผมผมขอเรียกว่าอวตารแล้วกัน อวตารเนี่ย คือจะเหมือนจริงมากนะ การขยับปากอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดว่าเราไม่นั่งจ้องดีๆนะ แล้วก็ถ้าใครไม่เคยแบบว่าดูความแตกต่างระหว่างตัวอวตารกับคนจริงเนี่ย ก็แทบจะแยกไม่ออกเลยนะ ที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวอวตารนี่เนี่ย อาจจะสร้างมาจากคนจริงๆก็ได้นะ พอดีไปดูที่เว็บเข้ามาละ หรือเราสามารถอัปโหลดวิดีโอของเรานะเข้าไปประมาณ สาม นาทีนะครับ ระบบก็จะทำการเอาหน้าเราเนี่ยไปทำเป็นอวตารนี้ขึ้นมาให้นะครับ อ่า นั่นเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกัน อันนี้คือตัวอย่างที่เราสร้างขึ้นมาแบบเร็วๆนะครับ อืม โอเค ก็จริงๆมันก็มีเทคนิคอื่นอีก เช่น อ่า สมมุติว่าเราไปดูเว็บไซต์มา เราอยากจะทำข่าวเว็บข่าวเกี่ยวกับ แซม อัลแมนนะครับ ที่เพิ่งจะ return เป็น ซี อี โอ ของ OpenAI ประมาณนี้ เราก็มาดู อ๋อ มันมีเนื้อหาข่าวอย่างนี้นะครับ นะ เราก็ copy เนี่ยเพื่อไปทำข่าวเลย อ่า นี่นะครับ สมมุติว่าเราเอาแค่นี้มา อ่า ผมก็จะ แต่ว่าเราจะเอาไปเฉยๆ ก็กระไรอยู่นะ ผมก็จะเขียน prompt ใหม่นะครับ บอกว่า summarize นะครับ below article about Sam Altman นะ โอเค then then use the plug-in to generate อ่ะขยายนิดนึงอ่ะ to generate V I D E O อ่า อ่า the the ทีนี้เราจะมาเลือกอวตารนะครับ อ่า the avatar should be woman with blonde hair ขอผมสีบลอนด์นะครับ อ่ะ ขอบลอนด์ long hair นะ ผมยาวสีบลอนด์ แล้วก็ big eye อ่า ขอเป็นคนผิวขาวแล้วกันอ่ะอย่างนี้นะครับ อันนี้คือระบุไปเลยว่าเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาเนื้อหามาใส่ปึ๊บข้างล่าง จริงๆมันก็มีอีกนะ เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะเนื้อหาแค่นี้มาใส่นะครับ แล้วก็กดปึ๊บไป ChatGPT ก็จะเอาเวอร์ชันที่มัน summarize แล้วเนี่ย ไปทำเป็นวิดีโอทำไมต้อง summarize ก่อนก็คือจริงๆเราไปเอาของเขามา แล้วเรามาให้มันทำเลยมันก็มันจะเป็นคำพูดในเว็บหมดเลยนะครับ ก็แล้วก็มันจะยาวไปเนื่องจากมันเป็นภาษาเขียนอ่ะเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาพูดให้มันสั้นลงนิดนึง แล้วก็สร้างวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรอมัน generate เสร็จเราจะเปิดให้ดูนะครับอันนี้อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวทำมันอื่นรอไปก่อนด้วยแล้วกันนะ ทีนี้ถ้าเราขี้เกียจนะครับ ต้องการใช้ ChatGPT ให้แบบว่าเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เราก็สั่งมันทีเดียวเลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมเปิดไปดูนะเขาก็ generate อยู่นะอันนี้ ทีนี้ถ้าอยากให้มันง่ายกว่าเดิม เราทำไง เราก็คลิกที่ plugin นะครับ แล้วก็เพิ่ม plugin ที่มันใช้เอ่อ search web ได้อ่าผมชอบใช้ตัวที่ชื่อว่า Web Pilot อันนี้นะครับ มันมันค่อนข้างเสถียรสุดละนะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่ เราบอกว่า เออเราวันนี้วันนี้มีข่าว เออ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง ครับ มีข่าวดังหลายข่าวเลยก็คือ ซี แซด นะครับ ซี อี โอ ของ Binance ก็คือลาออกเพราะถูกกดดันนะ เนื่องจากคดีฟอกเงิน เราก็บอกว่าเฮ้ยเราทำวิดีโอเรื่องนี้ดีกว่า แต่ว่าเราขี้เกียจไปนั่งหาแล้วอ่ะนะครับ ผมก็ใช้ปลั๊กอินนะครับ สองตัวนะครับ ก็คือ Web Pilot กับตัว HeyGen นะ ผมก็สั่ง prompt ไว้ว่าให้ find the news by browsing the web about ซี แซด step down from Binance ซี อี โอ พิมพ์ผิดนิดนึงนะครับ in จาก find source sources นะครับตรงนี้ แล้วก็ให้ summarize นะครับ แล้วก็เอามาใช้ HeyGen เนี่ยสร้างเป็นวิดีโอขึ้นมา โดยโดยวิดีโอที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องเป็นเอ่อเป็น Asian woman ไม่รู้มีไหมนะครับอันนี้ แล้วก็เป็น Asian woman ที่มีผมสีบลอนด์นี่นะครับ ก็สังเกตดูว่าอันนี้อันนี้คือปลั๊กอินที่ชื่อว่า Web Pilot เนี่ยเขาก็จะสามารถ browse web ได้ในขณะที่เราใช้ปลั๊กอินอยู่ ซึ่งปกติ ChatGPT มัน browse web ได้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเรา browse web โดยใช้ Bing ที่อยู่ใน ChatGPT เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ปลั๊กอินตัวอื่นได้นะครับ อ่านี้เอาละเขาก็จะ ChatGPT ก็คือหาข่าวให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามที่เราบอกนะครับเนี่ย แล้วเขาก็ gen มาว่าสรุปมาว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวเราให้เขา gen แป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่นะครับ พอทำการหาข่าวเสร็จแล้วปุ๊บ ก็จะใช้ HeyGen ในการสร้างเสร็จแล้วง่ายๆ โดยใช้แค่ prompt เดียวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าผลมันจะเป็นยังไง อ่า อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปดูก็แน่นอนว่ากำลัง gen อยู่ อ่ะ กลับมาดูที่เรา gen ตอนแรกเมื่อกี้ที่เราทำข่าวเรื่องของแซมอัลแมนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้
Sam Altman is set to return as
เอ่อเป็นไงครับ อันนี้เหมือนตามที่เราต้องการไหม เป็นเอ่อ white woman แล้วก็มี เอ่อเป็น blonde hair ก็ไม่ค่อยบลอนเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ
C E O of OpenAI after a dramatic boardroom upheaval. The company faced turmoil following his initial dismissal, leading to the resignation of former President Greg Brockman. A new agreement will see Altman reinstated alongside a reformed board, including Bret Taylor, Larry Summers, and Adam D'Angelo. This board's primary task is to
อืม ซึ่งไอ้ที่คนคนนี้พูดอยู่นะ อวตารนี้พูดอยู่ ก็มาจากบทความที่เราสรุปให้เขาไปเมื่อกี้นะ ก็คืออันนี้เลย ก็เขาก็ไปพูดออกมาเป็นวิดีโอความยาว สี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู Prompt เดียวนะครับ ที่สั่งให้หาข้อมูลแล้วก็สร้างวิดีโอด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็น ชาว Asian จริงๆด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้สีบลอนด์นะ เมื่อกี้เราใส่พอนเป็นผมสีบลอนด์นะครับ โอเค แล้วเราก็บอกว่าเป็น Big Eye มี Big Eye ก็ตาโต ก็ตรงอยู่นะครับนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
Changpeng Zhao, known as C Z, has stepped down as C E O of Binance amid increased regulatory scrutiny. This marks a significant shift in the crypto industry, given Binance's dominant market position. C Z's resignation is seen as a response to the global regulatory challenges facing the cryptocurrency sector. He also pleaded guilty to U S anti-money laundering charges as part of a settlement. This development highlights the growing regulatory pressures on crypto firms and raises questions about the future of Binance and the broader crypto ecosystem.
อืม ก็เป็นการสรุปที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับ โดยใช้แค่ Prompt เดียวอย่างนี้นะครับ เออ ก็โอเคนะ ก็เป็นอะไรที่ อืม แปลกใหม่แล้วก็สะดวกนะครับ เอ่อ ทีนี้สรุปแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละนะครับ เราก็ใช้คำสั่งอะไรเงี้ย ซึ่ง เอ่อ คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านก็อาจจะมีไอเดียอื่นๆในการใช้ปลั๊กอินเนี่ยในการ เอ่อ ผสมกันให้มันเกิดเป็นวิธีการให้มันง่ายกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ข้อสังเกตอันนึงก็คือว่าไอตัว HeyGen เนี่ยมันเป็นบริการที่ต้องเสียเงินนะครับ จริงๆแล้ว ถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บ HeyGen เองเนี่ยเราจะเห็นว่ามันต้องเสียเงินโดยเวอร์ชันฟรีเนี่ยมันใช้ได้แค่หนึ่งเครดิต ก็คือสร้างได้แค่วิดีโอนาทีเดียวนะ ถ้าว่างๆลองเข้าไปดูในเว็บ HeyGen ก็ได้นะครับ มันเราจะสามารถสร้างอวตารของเราได้ด้วยนะ แต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจว่าเขาจะเอารูปเราเนี่ยวิดีโอเราเนี่ยไปสร้างเป็นอะไร ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันก็เลยยังไม่ได้ลองนะ ไม่กล้าลองนะครับ เอาไว้รอให้มันแบบว่า มีความชัดเจนในเรื่องของ privacy มากกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะลอง เพราะฉะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงมีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้มีการนำเสนออะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ เอ ไอ Blockchain ก็สามารถพิมพ์เรื่องที่อยากจะให้พูดถึงมาได้เลยแล้วกันนะครับ หรือว่ามีข้อแนะนำคำติชมอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถโพสต์มาได้เลยเหมือนกัน จะได้ เอามาใช้ปรับปรุงนะครับ เพื่อทำให้ช่องนี้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ